เจ็บใจตัวเองมากค่ะ ปีที่แล้วค่ะ เห็นต้นมะม่วงนี้ไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปีที่แล้วนะคะ ก็มีลูกดกแบบนี้แหละค่ะ จนได้ทำอะไรนะมะม่วงหนึบค่ะ เดี๋ยวป้าหน่อยดูพาไปดู ลูกที่กำลังติด ค่ะ แล้วเพื่อนๆจะได้เข้าใจค่ะ นี่ค่ะ ติดผล เล็กๆเยอะแยะเลย เห็นไหมคะ ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ติดผลเล็กๆแบบนี้เยอะจริงๆค่ะ แล้วก็ดกด้วย ปีนี้ก็ดกกว่าปีที่แล้ว แต่ว่า ช่อมะม่วงปีนี้จะเป็นช่อสั้นๆค่ะ นี่ค่ะ ดกด้วยนะคะ ทีนี้เจ็บใจยังไงคะ จะเล่าสู่ฟัง เรื่องที่น่าเจ็บใจของป้าหน่อยก็คือ เรื่องความเข้าใจผิดค่ะ เข้าใจผิดคิดว่าต้นมะม่วงนี้นะคะ มันจะมีดอกอยู่ หลายหลายช่วงเนาะช่วงที่หนึ่งก็จะเป็นช่วงที่ เขาเพิ่งออกมานะคะเขาก็จะยังตูมๆเนาะเรียกได้ว่าช่วงที่เขายังตูมๆอยู่ เสร็จแล้วช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงที่ดอกบาน ช่วงที่สามก็จะเป็นช่วงที่มันจะมีสีดำๆนะคะเต็ม คือดอกมันร่วงแล้วเขากำลังติดผลเล็กๆอะค่ะ มันก็จะ มีเชื้อรามากิน พอถึงช่วงนั้น เรื่องที่น่าเจ็บใจของตัวเองก็คือ ป้าหน่อยก็จัดการไปเลื่อนเลยค่ะ ไปรดน้ำค่ะ เอาน้ำฉีดพ่นขึ้นไป ใส่ดอกของมะม่วง เข้าใจผิดไงคะ <laughs> เข้าใจผิดค่ะ ใส่ดอกของมะม่วง กะว่าจะชะล้างอะไรนะ ไอ น้ำหวานของเกสรมะม่วงนะคะออกไม่ให้มันติดไม่ให้มันขึ้นรา ปรากฏว่า ไม่ได้ผลค่ะ ไม่ได้ผลค่ะเพราะว่ายิ่งร่วงหนักค่ะ เสร็จแล้วก็เลย ปีนี้ เอาใหม่ มันเป็นการให้น้ำที่ คือเป็นการ ดูแลต้นมะม่วงที่มันผิดค่ะ จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ จากนั้นก็ เอาวิธีใหม่ค่ะ ปีนี้ค่ะ อัดน้ำค่ะ อัดน้ำเข้าไป แต่ไม่อัดน้ำช่วงที่เขา มีดอกค่ะ ป้าหน่อยรอค่ะคือไม่ให้น้ำเลยค่ะ ไม่ให้น้ำเขาเลย ตั้งแต่ที่เขามีดอกค่ะ ปกติป้าหน่อยจะให้น้ำค่ะ ให้น้ำพอเห็นมะม่วงออกดอกมาแล้วป้าหน่อยก็จะให้น้ำพอดีไปได้ประสบการณ์จากต้นชมพู่มา ไปได้ประสบการณ์จากต้นชมพู่ คือไปอัดน้ำเข้าไปปรากฏว่าชมพู่มันร่วงค่ะ พอได้อย่างนั้นแล้วรู้ว่ามันจะพืชผลมันก็จะมีลักษณะเหมือนกันใช่ไหม เราก็เลยไม่เอาแล้วฉันไม่ให้แล้วช่วงที่มันมีดอก ก็เลยมาดูใหม่ค่ะ ทีนี้ก็เนี่ยค่ะ เริ่มมาให้น้ำต้นมะม่วงในช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงที่เขาเป็นนี่ค่ะ ติดผลอย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อัดน้ำแทบทุกวันเลยค่ะ ค่ะ วิธีการให้น้ำของป้าหน่อยก็คือ <laughs> รอบๆบริเวณแถวโคนมะม่วงนี่ค่ะ ต้นมะม่วงนี่ค่ะ ก็จะปลูกผักค่ะ <laughs> ปลูกผักค่ะ ปลูกผัก ปลูกหญ้าสารพัดค่ะ เสร็จแล้วก็อาศัยกะว่ารดน้ำไปด้วยค่ะ รดน้ำผักไปด้วย แล้วก็ให้น้ำต้นมะม่วงไปด้วยค่ะ วิธีการให้น้ำก็คือทิ้งไว้เลยค่ะ ทิ้งสายยางไว้เลย หลังจากรดน้ำผักเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ก็ให้น้ำเลย ช่วงนี้ป้าหน่อยก็จะให้น้ำเขาอยู่ที่สัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ ก็จะทิ้งไว้ เดี๋ยวก็คิดว่าจากประสบการณ์นี้ก็คงจะหายเจ็บใจแหละ <laughs> ต่อไปก็คงจะหายเจ็บใจแหละ ก็คงจะมีมะม่วงนะคะ ไว้กินเยอะค่ะ แล้วก็รอดูนะคะว่าจะได้ดังใจไหม เดี๋ยวสักหน่อยหนึ่งเขาก็โตค่ะ ให้แต่ให้น้ำ แต่บางคนเขาก็บอกว่าฉีดพ่นโบรอนนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นตัวที่เป็นแคลเซียมอะไรพวกนี้ แคลเซียมสังกะสีนะคะ เติมให้ต้นมะม่วงไปค่ะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะ ที่ใครที่มีนะคะ เขาก็มีจำหน่ายเยอะแยะค่ะ ของป้าหน่อยนี่ไม่ได้ทำค่ะ เอาแต่น้ำอย่างเดียวค่ะ ให้น้ำให้เพียงพอค่ะ เนื่องจากว่า โอ้ย เราไม่ได้ทำเป็นการค้าค่ะ มีแค่ต้นเดียวนี่ก็คือต้นมันใหญ่เนาะ แล้วก็เก่าแก่ค่ะ มีลูกดกๆขนาดนี้ต้นเดียวก็เอาอยู่แล้วจ้า